สดจริงนะครับไม่มีเมือกไม่มีอะไรนะครับนี่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับถ้า อุดหนุนนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับเครือสภาพแหลมฉบังนะครับ ท่านต้องได้ของใหม่ของสดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพา ท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับว่านำพลหมูย่างเกาหลีนั้นใช้หมูแบบไหน เข้ามาส่งหมูเนี่ยเป็นหมูลักษณะไหนนะครับก่อนที่เราจะไปหมัก เป็นหมูกระทะ ที่อร่อยอร่อยกัน ในแต่ละมื้อของ เราที่ชื่นชอบหมูกระทะเนี่ยนะครับเขาทำมาแบบไหนนะครับ นี่เป็นหมูที่เพิ่งมาส่งเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่า ส่งมาแบบไหนนะครับสดจริงไหมนะครับแล้ว เอามายังไงนะครับ จะไปดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อแดงนะครับเนื้อแดงนะครับก็จะ สไลด์มา หมูสด ดูจากสีได้เลยนะครับ สีสวยสดใหม่ๆเลยนะครับ นี่คือเรียกว่าสดจริงนะครับ ไม่ใช่สดข้ามวันนะครับเรารับมาวันต่อวันนะครับ ต่อไปเป็น3ชั้นนะครับ3ชั้นนะครับหยิบชิ้นไหนมาก็ได้นะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับ สดใหม่ นี่นะครับหมูสดต้องเป็นแบบนี้นะครับ สไลด์มาสวยๆเลยนะครับ เขาสไลด์มานะครับตับหมูมาแบบไหน ตับหมูก็สไลด์มาเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ตับหมูนะครับแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าก่อนที่จะไปหมักนั้นเราทำยังไงนะครับ ชิ้นมันแข็งที่เราใส่บนกระทะ ก็มาเป็นชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับ ชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับโดยที่จะ อันนี้ไม่ใช่มันติดหนังนะครับเอาหนังออกนะครับแล้วเราก็มาหั่น นะครับให้เป็นชิ้นที่พอดีพอดีนะครับที่ใส่บนกระทะไว้นะครับ สดจริงนะครับไม่มีเมือกไม่มีอะไรนะครับนี่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับถ้า อุดหนุนนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับเครือสภาพแหลมฉบังนะครับ ท่านต้องได้ของใหม่ของสดนะครับ มาแบบ สดใหม่ วันต่อวันนะครับ ทีนี้ก่อนจะหมักนะครับเราก็ต้องแยกชิ้นนะครับต้องแยกชิ้นให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับบางทีเครื่องสไลด์มา มันจะติดกันนะครับเป็นพวงเป็นพวงก็มีนะครับ เพราะว่าไม่แน่นะครับเพราะว่าเราต้องมาคัดก่อนนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยเราก็ออกนะครับ แยกออก เอาแต่ชิ้นที่สวยๆนะครับไปหมักนะครับตับก็เช่นกันนะครับ ตับก็เหมือนกันนะครับต้อง ผ่านการ แยกผ่านการคัดทุกชิ้นเลยนะครับ ทุกชิ้นต้องเนี่ยแบบเนี้ย ไม่ได้นะครับ ต้องเอามีด หั่นออกนะครับให้เป็นชิ้นใครชิ้นมันนะครับ ไอ้ที่เป็นยวงขาวๆนี่ก็ แยกออกนะครับ ไม่ใช้นะครับ ทุกอย่างนะครับ ต้อง ผ่านการแยกชิ้นให้เป็น ชิ้นใครชิ้นมันทั้งหมดนะครับ ไม่มีว่าจะไป ลูกค้าเอาตะเกียบมา คีบขึ้นมานะครับจะไปย่างไฟแล้วติดกันขึ้นมา เป็นพวงแบบนี้ ไม่มีนะครับ ลูกค้านำพลนะครับการันตีได้เลยนะครับ หมูแต่ละชิ้นจะต้องเป็นชิ้นใครชิ้นมันอยู่แบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ หมูกระทะนะครับ ก็จะมาแบบนี้นะครับหน้าตานะครับก่อนที่เราจะหมักนะครับ นี่ร้านก็จะให้กระดูกน้ำซุปมาด้วยนะครับ ร้านที่ส่งหมูนะครับนี่เป็นกระดูกนะครับกระดูกน้ำซุปต้มน้ำซุปนะครับ ทุกอย่างคือใช้ผลิตภัณฑ์จาก หมูทั้งหมดและสดจริงทั้งหมดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอันนี้เป็นการนำมาให้ชมนะครับก่อนที่จะไปเป็นหมูกระทะ อยู่บนกระทะย่างเกาหลีที่แสนอร่อยกันเนี่ยนะครับ ส่งมาแบบไหนนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ถุงละ5โลนะครับเขาก็จะใส่มา10โลนะครับแต่ละถุงนะครับซ้อนกันมานะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ใช้เยอะหน่อยนะครับ อย่างละ50โลนะครับก็100กิโลนะครับ ถ้าวันไหนที่ใช้น้อยก็40ก็สั่งอย่างละครึ่งนะครับ40 40ก็เป็น80นะครับแล้วแต่เราจะสั่งนะครับ เขาจะใส่คู่กันมาคู่กันมาจับคู่กันมาแบบนี้นะครับ สั่งคู่อย่างคละกันนะครับ3ชั้น10โลเนื้อแดงก็10โลนะครับแบบนี้นะครับ แบบมันแล้วก็คำนวณนะครับว่าเราจะใช้วันละเท่าไหร่นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ